ชาบี อลอนโซเป็นที่หมายตาเพิ่มของทีมเรอัลมาดริดให้มาคุมทีมต่อจากกุนซืออย่างคาร์โล อันเชลอตติในช่วงกลางปี 2026 เนื่องด้วยเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในการคุมทีมระยะยาว โดยมีรายงานจากสื่อคนดังในวงการฟุตบอลว่าเรอัลมาดริดได้พิจารณาอลอนโซว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมและสมบูรณ์แบบสำหรับสโมสรในอนาคต โดยวางแผนที่จะทาบทามมาคุมทีมต่อจากอันเชลอตติในฤดูกาลปี 2026 ถึง 2027 ซึ่งทางอลอนโซเพิ่งทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลผิดหวังในการคว้าตัวมาคุมทีมแทนเจอร์เก้นคล็อปที่กำลังจะอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้ โดยเจ้าตัวประกาศว่าจะอยู่คุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนต่อไปในฤดูกาลปี 2024 ถึง 2025 เป็นการดับความหวังของหงส์แดง รวมไปถึงเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่ให้ความสนใจอยู่อย่างมาก เพราะบาเยิร์นมิวนิกก็กำลังจะแยกทางกับโทมัสทูเคิลในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน เนื่องด้วยผลงานต่ำกว่าเป้าหมายที่วางไว้สำหรับอลอนโซหลังจบฤดูกาลปี 2024 ถึง 2025 อาจต้องการความท้าทายใหม่ๆ ในลีกอื่น หรือกับทีมใหญ่ๆ ในยุโรป แต่เจ้าตัวก็มีสัญญาคุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2026 แต่ราชันชุดขาวมองว่ายังพอมีความหวังเพื่อนำมาแทนที่อันเชลอตติที่จะหมดสัญญาคุมทีมในปี 2026 เช่นกัน